กระต่ายกับเต่าเหรอครับก็มาจาก character ของสองคนนะครับที่มันคนหนึ่งก็เป็นกระต่ายครับฝั่ง yui
อย่างเงี้ยเราเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยส่วน
ส่วนฝั่งผมก็จะเป็น เต่าครับผม
เหมือน slow but sure
เจอกันสมัยเรียนมมหาลัยเชียงใหม่อะครับผม
คือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมหาลัยกันค่ะ ก็ต้องเขาสิเออก็เริ่มมีอะไรมาให้แบบว่าเริ่มมาหาตอนเช้ามาทานข้าวด้วยก่อนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเอออัดเพลงอัดอะไรมาให้ใส่ซีดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอืมเขาคงเริ่มรู้สึกดีๆกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มมาชอบกันจริงก็สมัยที่ เอ่อเริ่มมาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ทำงานได้สักพักหนึ่งอะครับ แล้วก็เจอกันบ่อยก็เลยเริ่ม เริ่มเริ่มปิ๊งกัน
อืมก็จาก อะไรที่เขาดีๆที่เขาเริ่มทำให้เรื่อยๆเรื่อยๆก็เก็บความประทับใจสะสมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเออคนคนนี้น่าน่าจะเข้ากับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มคบแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราพัฒนาขึ้นมาให้มันเป็นจริงจังมากขึ้นจนมาถึงทุกวันนี้ บอกรัก ทุกวันเนาะเออก็ ส่วนใหญ่จะบอกเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เจอกันทุกวันก็มาค่ะก็อยู่กันคนละประเทศบางทีก็ส่วนใหญ่ก็จะลง message กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมหรือว่าเวลาคุยกันผ่านสกายผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็จะ อืมลงท้ายแบบรักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเรื่อยๆนิยามเหรอ ก็ไม่รู้คงไม่เหมือนคู่อื่นคู่เราก็อาจจะแบบ เป็นความแตกต่างที่ลงตัวเพราะว่าถ้าดูนิสัยสองคนอย่างเพื่อนถ้ารู้จักเราก็จะรู้ว่านิสัยไม่เหมือนกันเลยทั้งสองคนแบบอืมแต่ก็มาอยู่กันได้แล้วก็คบกันมาได้นานขนาดนี้คือแบบก็คิดว่ามันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเหมือน ความแตกต่าง สองด้านแต่ว่า ก็ พอเริ่มมาเข้าใจกันเริ่มมาปรับปรับเปลี่ยนอะไรกันก็มันก็เลยลงตัวครับผม
เธอรู้ไหมฉันคิดอย่างไร เมื่อได้มองตาเธอคนนี้ เธอคือช่วงเวลาดีๆที่ขาดหายไป เพราะว่าฉันคือทวงทำนองขาดถ้อยคำไม่มีความหมาย อยากให้เธอเข้ามาแต่งเติมบทเพลงของเรา เป็นความประทับใจ เกินคำอธิบาย ทุกอย่างรอบรอบกายดูพิเศษในวันนี้ เพราะทุกนาทีที่มีเธออยู่เหมือนความลงตัว ทุกอย่าง อะไรก็ไม่สำคัญ แค่มีเธออยู่ด้วยกัน ทุกวันของฉันคือวันใหม่ๆฉันไม่ต้องการอะไร ความสุขนั้นอยู่ไม่ไกล ทุกอย่างลงตัวง่ายได้เมื่อมีเธอ เพราะว่าเธอคือเส้นสุดท้ายเติมเข้ามาบนรูปใบนี้ เธอคือความพอดีที่ฉันทำหล่นหายไป เพราะว่าเธอเป็นคำว่ารักในหัวใจของฉันใช่ไหม ก็ไม่เคยเจอใครคนใดลงตัวเหมือนเธอ เป็นความประทับใจ เกินคำอธิบาย ทุกอย่างรอบรอบกายดูพิเศษในวันนี้ เพราะทุกนาทีที่มีเธออยู่เหมือนความลงตัว ทุกอย่าง อะไรก็ไม่สำคัญ แค่มีเธออยู่ด้วยกัน ทุกวันของฉันคือวันใหม่ๆฉันไม่ต้องการอะไร ความสุขนั้นอยู่ไม่ไกล ทุกอย่างลงตัวง่ายได้เมื่อมีเธอ
สวัสดีจ้าน้อง yui อยากถามว่าอาหารอะไรที่ทำมาแล้วคุณชายเอชอบกินมาก อันนี้ขอตอบหน่อยได้ไหมรู้ไหม
ผัดขี้เมา
ก็มาม่าผัดขี้เมา
นาลิง
นาลิ
พี่ yui จ๋าพี่รู้หรือเปล่าว่าของขวัญวันเกิดที่พี่เอจะซื้อให้อ่ะมันจะคืออะไร รู้ไหม
คิดว่าดอกไม้
พาไปเที่ยวดีกว่าที่ โรแมนติกอะไรเงี้ย สวย
วันนี้มีคำถามมาถามพี่ yui ว่า อยากจะให้พี่ yui คิดว่าพี่เอ๋เปรียบพี่ yui ว่าเป็นดอกไม้อะไร ข้อหนึ่งดอกหน้าวัว ข้อสองดอกลิลลี่ ข้อสามดอกบัว ข้อสี่ดอกมะลิ ข้อห้าดอกทานตะวันจ้า
ลิลลี่แล้วกันอะ ดูขาวสดใสอะไรอย่างนี้
ๆดอกลิลลี่ เพราะว่าสวยงามแล้วก็โดดเด่น
สวัสดีค่ะ มีคำถามมาถามพี่เอค่ะ พี่เอทราบไหมคะว่าสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอะไรที่พี่ yui เกลียดที่สุดคะ
งู
อืม
พี่เอ๋รู้หรือเปล่าอ่ะดาราเกาหลีในดวงใจพี่ yui ชื่ออะไร หืมตอบเซ
ไม่รู้ชื่ออ่ะ น่าจะเป็นเอ่อ ที่ เอฟ โฟร์ แล้วก็เป็นนักร้องของ เอส ห้าศูนย์หนึ่งอ่ะ
ชอบลีมินโฮ
เอรู้หรือเปล่าว่าน้อง yui เนี่ยขี้หงุดหงิดเรื่องอะไรง่ายมากที่สุด
ก็เรื่องเนี่ยตรงต่อเวลา นัดนัดแล้วมาเลทอะไรเงี้ย บางทีก็ไม่มา
อ๋อเรื่องผู้ชายมาช้า
พี่เอ๋รู้หรือเปล่าคำพูดติดปากของพี่ yui คือคำว่าอะไร
ตั๋วแล้วมั้ง
ตัว
พี่เอ๋รู้ไหมว่าพี่ yui ชอบสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ๋ ให้ทายใจพี่ yui เนาะว่าเธอคือผลไม้อะไรในดวงใจของพี่ yui นะคะกอไก่ ฝรั่ง ขอไข่ทุเรียน คอควายแก้วมังกร งองูอะโวคาโดหรือชอชิงแห้ว ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืมฝรั่งละมั้ง
ก็คิดว่าคือแห้วค่ะ เพราะว่า ดูลักษณะมันแบบอุ๊ยดำๆข้างนอกแต่ข้างในข้างในก็แบบอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นผลไม้ที่คนอื่นแบบว่า ignore อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปให้ค่านิยมกับฝรั่งหรือว่าอะไรพวกแบบผลไม้นอกอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยแต่ของไทยเราก็ เป็นของดีแล้วก็กินแล้วก็อร่อยใช่ไหมกินไปเพลินมันๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูเรียบๆแต่ว่ารสชาติดี